สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมจะมี Ranger 9 ดาวเนี่ย max เป็นตัวที่ 4 นะครับผมมาดูตัวแรกกันตัวแรก Oliver max นะฮะ max ตัวที่2 Rock max นะครับ9ดาว max ตัวที่ 3 ไก่ทองนะครับ9ดาว max และวันนี้ครับผมจะมาปั้น บาวตัวแทนยมโลกนะครับหรือว่ายมทูตของเรานี่แหละ ให้เป็น max ไปเลยนะครับตอนนี้บวก3อยู่ กดเพิ่มระดับครับ กด Ranger ชนิดเดียวกัน บึ๊บนี่ กบ9อยู่นี่ครับ ขึ้นไป แล้วก็ กินกบ เขียวต่อ นี่กบเขียว8ดาวนะครับ น้องๆถามกันเข้ามาเยอะนะ พี่อาร์ตฟาร์มกบเขียวด่านไหน stage หลักด่านสูงๆนะครับด่านสูงๆจะมีกบเขียวเนี่ยเยอะแยะมากมาย ผมเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ชอบเก็บเลเวลนะเก็บลูกแก้วศักยภาพด้วยแล้วกบเขียวเนี่ยก็จะได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกบเขียวก็เลยเยอะครับผม อ่ะโยนเข้าไปครับ max แน่นอน ตอนนี้ max แล้วแต่เลเวลเห็นไหม เราต้องดันเลเวลขึ้นไปที่180มันจะเป็นเรืองแสงเลยนะ กบ8ดาวกบเขียว8ดาวจะพอไหม <laughs> ลุยครับ อ่ะ177แล้ว ต้องการที่180นะครับ180 180 178แล้วครับ ยมทูตยมโลกของเรา หรือว่าท่านยมของเรา จะเฉิดฉายแล้วครับ9ดาวแม็ก4ตัวทีมพี่อาร์ต โอ้โห เขียว8ดาวน่าจะพออยู่นะครับ ครบครับ เหลือๆไป บุนี่ฮะ ระยะเวลาที่สร้าง Ranger คือ4วินะครับผม สวยงามมากท่านยม ความสามารถร่างโคลนซะด้วยนะฮะนี่เป็นความสามารถที่ดีที่สุดเลยร่างโคลน ดู damage กันนะครับ4.8 ล้าน เลือด170 ล้านเลยเหรอ อู้170 174 ล้านครับผม แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ เกียร์ที่ผมใส่ให้นะครับเป็นเกียร์แจกฟรีดาวกระจายเรียวนาดนะครับผม ช่องกลางก็ชุดหน้ากาก action ลดแร่เลือดแล้วก็หลบ skill ครับ ช่องท้ายครับสร้อยคอมังกรคามปีใหม่เกียร์ชิ้นนี้เปิดได้ช่วงปีใหม่มานะฮะ option ผมจะเลือกเป็นลดแร่ครับผม มาอ่าน skill กันคร่าวๆไหม นี่นะฮะ วิญญาณปีศาจอันนี้ก็จะแบบว่าอัญเชิญปีศาจนะครับดวงวิญญาณอ่ะ มี damage 3,200% ยกเลิกอมตะศัตรูห้ามศัตรูใช้ทักษะ5วิ สวยงามครับแล้วก็อัญเชิญแบบว่า กันพายุทอร์นาโดได้ด้วยนะอัญเชิญดวง วิญญาณลูกไฟของเขาอ่ะ ไปดู skill ที่2กัน คาถาจากยมโลกอันนี้สร้างเป็น buff นะครับ buff ให้เพื่อนร่วมทีม สร้าง barrier นะแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 50% เป็นเวลา7วิ ก็ถือว่าแจ๋วดีอยู่นะฮะ combo ชิงแร่ครับ combo ชิงแร่ จืดๆเลยนะครับนี่ barrier สมบูรณ์แบบนะครับวิ่งออกจากฐานแบบ ไร้กังวล เป็นอมตะเลยนะ <laughs> มีโอกาส5วินะครับ ถ้าติดอ่ะ5วิอ่ะวิ่งไปเลยอ่ะ ไม่สนใจใดๆทั้งอะไรทั้งนั้นไปดูหน้าจอครับ นี่เรืองแสง4ตัวนะครับผม9ดาวนะ กดก่อน รับรูบี้ กดครับรับทั้งหมดไปเลย รูบี้ของเรา รับมา5บี้ครับตอนนี้รูบี้รวมเป็น 7,000 แล้วนะครับ 7,000 กับอีก3เพื่อนๆบอกว่าให้พี่อาร์ตเนี่ยเปิดเกียร์เลย เปิดเกียร์ปืนเลย <laughs> อยากเปิดอยู่เดี๋ยวขอคิดอีกทีนะฮะว่าจะเปิดดีไหม จริงๆอาจจะใจในใจนะผมอยากเปิด คริสต์มาสเลยนะครับส่วนที่เหลือก็จะไป ดูอีกทีว่าอยากจะเปิดรอบไหนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีครับผม ไหนๆก็ได้ท่านยมมาแล้วนะฮะ ไป รีวิวสักนิดนึงที่ stage หลักนะฮะ ผมจะไปด่าน400เลยนะฮะ400มา ท่านยม number 1นะ ท่านยมท่านยม แร่ในเกมนะครับ231ไม่เยอะกดออกมานี่ barrier สมบูรณ์แบบวิ่งออกมาครับเป็นเวลา5วินะครับ อมตะเลยอ่ะครบ5วิแล้วหยุดนี่ร่างโคลนติดนะครับ กดปล่อยตัวครั้งหนึ่งแต่ออก2ตัวนะแล้วก็ barrier สมบูรณ์แบบออกมานี่ barrier สมบูรณ์แบบติดตัวเดียวแต่ติดร่างโคลนมาด้วย สุดยอด ติดร่างโคลนอีกแล้วแต่รอบนี้ไม่มี barrier สมบูรณ์แบบ แค่ความสามารถอ่ะก็เฟี้ยวฟาวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ลูกไฟเขาอะเห็นปะดวงวิญญาณลูกไฟเกิดพุ่ง แล้วแบบศัตรูแบบหงายเงิบเลยนะฮะดูนะดูนะดูนะ เงิบไหมหงายเงิบไหม ลูกไฟติดลูก เนี่ยฟันออกครับฟันออกวูอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย monster ตาย <laughs> แจ๋วแล้ว buff ก็ดีนะ buff barrier ให้เพื่อนด้วยนะครับ 95% แล้วครับ อีก 5% ผม L99 แน่นอน ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เจอกัน L99 ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ลุย PVP ดีกว่า ก่อนเข้าไปลุย PVP นะครับ มาดูเกียร์ในทีมผมกันสักนิดนึงนะครับ ตัวที่เราเพิ่งทำ9ดาว max เมื่อกี้ท่านยมครับ ต่อไปฮะยามาโตะครับผม ไก่ทองครับผม ลูเดียสฮะ ล็อก ตัวแรกของเราแคมปิ้งครับผม ซูเปอร์ไอดอล สล็อต บากิครับผม และ โอลิเวอร์ ไปครับ9ดาว max 4ตัว อนาคตเดี๋ยวจะมีทั้งทีม <laughs> อนาคตนะเมื่อไหร่ไม่รู้ ไปลุยกัน PVP ครับ ทีมแรกที่เจอ คนไทยอ่ะข้ามไปก่อนนะ ทีมนี้ครับ เจอกบบินครับผม ผมก็จะไปสอยเลยฮะ นี่ ตัวการบินของผมแพ้ทางตัวบินเขาด้วยนะ แต่ไม่เป็นไร ลองดูลองดู หมากลุกจะยิงกบไหวไหม ยิงไม่ตายก็ดีดไปหน่อยก็แล้วกัน skill ติดก็พอครับ เด้งหลังเด้งหลังไว้ คูณ2เลยแล้วกันครับ พื้นดินเราได้เปรียบอยู่นะครับ พื้นดินเราได้เปรียบอยู่ พื้นดินเราดันไปเยอะเลยครับ โอ้สบาย ชอบตรงลูกไฟของ ท่านโยมออกวึบวึบวึบ ฟันออกเท่ดี ไปกันต่อครับ เจอตุบบินอีกแล้วครับ สอยแม่มดนะ ลุย เอาออโต้ออกก่อน ไม่ถนัด ชอบกดเองไปก่อน ท่านโยมครับออกมาล้างโคลนด้วยครับ สวยงามวิ่งไปเกือบครึ่งสนามเกินครึ่งสนามครับ สุดยอด จับแข็งกันเลยวัยรุ่น กดออโต้ไปจังหวะนี้ วิ่งไปหน้าป้อมแบบนี้ก็วินวินเนี่ยครับ ถ้าเรามีตัวชนนะตัวชนเราจะเป็นตัวยืนตัวแรกใช่ไหมครับกดปล่อยตัวปุ๊บแล้วตัวที่2ตัวที่3อ่ะถ้ามันมีบัฟวิ่งอ่ะใส่ลงมาเลยครับอย่างผมใส่ยามาโตะนะ กับไก่ทองไว้ติดกับท่านยมเลยนะปล่อยเรียงตัว3ตัวนี้พรึด ติดบัฟวิ่งเลยติดจรวดครับ จะได้บัฟจากเพื่อนนะบัฟวิ่งนะแจ๋วเลย โอ้หยุดเยอะเว้ย ลองสักหน่อยวะล่ะ ลองกับพี่หยุดหน่อยนะฮะ เจอท่านยมเหมือนกันด้วย มาเจอแก๊งหยุดหน่อยครับรอบนี้เขาไม่มีบินนะครับเราก็ไม่ต้องไปสอยลุยเลย พื้นดินเจอพื้นดิน ของเราเนี่ยจะเน้นไปทางคอมโบชิงแร่นะครับ ส่วนทีมนี้ที่เราเจอเนี่ยเป็น หยุดแก๊งหยุดนะ เอาละ สีดูดีป่ะ อู้ไม่ดูดีครับ ตึงๆครับ ยิงสองไปดิแก๊งหยุดมัน เก่งจังวะ อุ้ย หยุดเวลาผมเยอะเลยครับอู้ ไอเราก็คิดว่าไหวนะเจอแก๊งหยุด แล้วหยุดเยอะขนาดนี้ปล่อยตัวไม่ได้ แพ้เลย โอ้ตึงๆครับหยุดเยอะเกิน ไม่เป็นไรไปกันต่อ ทีมนี้น่าจะไหวอยู่ครับเจอแบบท่านยมเหมือนกันนะแต่ท่านยมเราแม็กแล้วล่ะมา ลุยกันลุยกัน ท่านยมเลยออกมาแล้วครับ บาเรือสมบูรณ์แบบพุ่งออกไปครับผมแต่เราวิ่งเร็วดีนะ วิ่งเกินครึ่งสนามก็เอาเรื่องนะครับแจ๋วนะฮะ วิ่งทำทางให้เพื่อนได้ดีครับท่านยม จับแข็งไป รอบนี้วินวินครับ รอบนี้เล่นง่ายไหม ท้องฟ้าสดใสครับผม และรอบสุดท้ายนะครับ แข็งหยุดอีกแล้วไหมเนี่ย สักหน่อยสักหน่อย อยากลองอยากลองเจอแก๊งหยุดท่านยมเหมือนกันด้วยมา ชอบเล่นกับแก๊งหยุดนี่แหละ แล้วด่านก็ใกล้ซะด้วยนะฮะ ด่านค่อนข้างใกล้ด้วย โอ้ เป็นธาตุไฟนะผม ธาตุไฟกับธาตุแสงใช่ไหม บัฟไฟบัฟแสง โอ้มาเลย สักหน่อย อุ้ย อุ้ย อย่าเพิ่งหยุดพี่เยอะน้องเอ๋ยอย่าเพิ่งหยุดพี่เยอะเดี๋ยวพี่ไม่ได้เกิด <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้หยุดเยอะจริงๆนะครับ เสียวเลยพี่อาร์ต ตายพี่อาร์ตตายแล้วอย่างนี้หยุดเยอะอุ้ย นาฬิกาขึ้นโอ้ เกือบไป เมื่อกี้นาฬิกา5แถวเลย5ตัวเลยนะครับปล่อยตัวไม่ได้ แต่ก็ชนะได้อยู่ เสียวเสียวอยู่ฮะ หลังรีแรงลงมานะครับหลังรีลีกลงมา ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ขึ้นมาเพชร1แล้วครับ ดูทีมนี้ดีหยุดเยอะเหมือนกัน โอ้เกียร์ดีด้วย โดนแน่นอนหน้านี้ทุกชิ้นเลยนะครับ5ตัวนี้ นี่ก็โดนแน่นอนครับ9ชิ้นน่ะ ตึงอยู่ ดูทีมที่เราแพ้ไหมนี่ทีมที่เราแพ้ครับ แพ้ทีมนี้ฮะเจอท่านโยมด้วย แข็งหยุดครับผม หยุด4หยุด5หยุด6แล้วเนี่ย โอ้โห ตึงๆนะ กระตุกไปทีนึงชนะ4นะครับชนะ4แพ้ไป1โอเคครับท่านโยมของเรา ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวนะเฟี้ยวฟ้าว ตัวถัดไปที่ผมจะปั้นแม็ก อยากจะปั้นตัวนี้ครับบาวแคมปิ้งนะ เพิ่งได้มาเป็นตัวแรก ยัดกบชมพูไปแล้ว20ตัวต่อไปนะถ้ามีกบ9ยัดตัวนี้แหละ <laughs> เท่ดี เท่เท่เฟี้ยวนะฮะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย